แฟนลิเวอร์พูลถูกใจสิ่งนี้จริงๆครับ นักเตะอย่างมอยเซสไกเซโดครับ นักเตะที่มีค่าตัวแพงมหาศาลครับ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ครับ ได้ลงประเดิมสนามให้กับเชลซีเป็นเกมแรกครับ และเขาทำผลงานออกมาได้อย่างย่ำแย่มากๆครับ เหมือนว่าเจ้าตัวจะยังมึนๆงงๆอยู่ครับทำให้ต้นสังกัดของเขาอย่างเชลซีครับพ่ายแพ้ให้กับเวสต์แฮมไปถึง สาม ประตูต่อ หนึ่งครับ และนี่คือสถิติของมอยเซสไกเซโดกับเชลซีในเกมแรกครับไกเซโดครับมีเวลา สามสิบเจ็ด นาทีในสนามครับ และเสียการครองบอล แปด ครั้งครับทำฟาวล์ สอง ครั้ง จับบอลลั่น สอง ครั้ง ยิงไม่ตรงกรอบ หนึ่ง ครั้ง และทำพลาดจนคู่แข่งได้ลุ้นประตู หนึ่ง ครั้ง และทำเสียจุดโทษ หนึ่ง ครั้งครับ และลูกจุดโทษนั้นก็คือลูกที่เชลซีโดนยิง สามหนึ่ง นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการประเดิมสนามที่น่าผิดหวังมากๆครับ ของนักเตะที่มีค่าตัวแพงมหาศาลขนาดนี้ครับแต่ไม่ว่ายังไงครับนี่มันเพิ่งเกมแรกครับ ยังมีเวลาให้เขาปรับตัวให้เขาเรียนรู้กับเชลซีอีกเยอะครับผม ก็อย่าเพิ่งไปว่าอะไรเขามากนะครับ นี่เพิ่งเกมแรกครับ ยังวัดอะไรไม่ได้ครับ หลังจากนี้เขาอาจจะดีกว่านี้และอาจจะดีมากๆ จนพาเชลซีคว้าแชมป์ก็ได้ครับผม และเด็กสิงห์บลูมีความคิดเห็นอย่างไรกับไกเซโดก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ